พรรคเพื่อไทยเองก็มีจุดยืนที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมีความมุ่งมั่นให้แก้ให้สำเร็จ ไม่ใช่สักแต่ว่าเสนอให้แก้ ต่างกันว่าถ้าเสนอให้แก้นี่ก็เสนอไปตกช่างมัน แล้วก็ไปบอกประชาชนได้ทำแล้ว แต่พรรคเพื่อไทยไม่ทำอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยมีเจตนาว่าเสนอให้บังเกิดผลให้แก้ได้จริงๆเมื่อจะแก้ได้จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อพิจารณาสถานการณ์วันนี้เนี่ย เรียนตรงๆว่า ไม่สามารถจะถ้าลงมติคิดว่าตก เดินไปสู่การลงมตินี่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ตกเลย ตกแล้วนี่จะไม่ได้นำกลับมาแก้ได้อีกง่ายๆซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเพื่อไทย เพื่อไทยต้องแก้ผลสำเร็จก็คือ เราเลยขอใช้วิธีทางอ้อม เมื่อตรงมันติดก็ขอไปทางเลี้ยวซ้ายก็คือขอยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแก้ไข การยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญจะมีประโยชน์อยู่สามทางหนึ่ง ญัตตินี้จะไม่ตกทันที ถ้าเสนอไปแล้วลงมตินั้นตกทันทีหายไปเลยแก้อีกยาก เราเลยมีเจตนาจะเสนอแก้ศาล ถ้าเสนอศาลแล้วญัตติยังค้างอยู่เผื่อศาลตัดสินว่าเราดำเนินการได้เราก็กลับมาเดินต่อนี่จะทำให้หนทางเรายังเห็นความสำเร็จที่แก้ได้ วันนี้เราจึงเห็นด้วยกับคุณหมอเปรมศักดิ์ที่จะให้เสนอศาล